เอาสิเอา เธอว่าสูฉันดอกเอา แหมเขินเหรอคะคุณพี
ยังทันเหรอ
ไม่ทันแล้วเก็บ
อุ้ยน้องยูสวยมาก จริง
แถมแบบ
สวยทุกวัน
มุ้ย
กลับมาเสิร์ฟความน่ารักนะคะ แล้วก็โมเมนต์หวานฉ่ำให้แฟนๆ ได้ติดตามกันแบบรัวๆสำหรับคู่รักร่วมค่ายอย่างน้องยูกิเพ็ญผกา หรือว่ายูกิไหทองคำกับพีพีค่ะ หรือว่าพีพีรชา ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ คู่นี้ก็ออกมาตอบชัด ถึงปัญหาความรักที่มีทั้งช่วงที่ไม่เข้าใจ แล้วก็มีช่วงที่ปรับจูนกันได้แล้วนะคะ โดยทั้งคู่ก็พูดแบบชัดเจนเลย ว่าสถานะตอนนี้เรียกว่าเป็นแฟนกันค่ะ โดยยูกิก็ชมทางฝั่งพีพีว่าน่ารัก แถมยังเข้าหาทางผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็ได้ใจคุณแม่ไปเต็มๆ ขณะที่ว่าคุณแม่ของเจ้าตัวอย่างแม่อุ้มค่ะ ก็ออกปากเลยนะคะว่ามองพีพีเป็นลูกคนหนึ่ง และถึงแม้ว่าในอนาคตความสัมพันธ์ของคู่นี้เนี่ยจะเป็นยังไงก็ตาม คุณแม่ก็ยังคงมีความหวังดี และก็ support ทั้งคู่เสมอค่ะ และล่าสุดนะคะ คู่ยูกิพีพีเขาก็ออกมาไลฟ์ขายของด้วยกันอีกครั้ง งานนี้ค่ะเสิร์ฟความน่ารัก ความสวีทเนี่ยมาให้แฟนๆ ได้อิจฉาตาร้อนเผากันเลยทีเดียว ด้านแม่ๆแฟนคลับนะคะ เรียกว่าก็ทำเซอร์ไพรส์มาลัยเงินค่ะ มาให้ทั้งคู่กันแบบฉ่ำๆทำเอาทางด้านของพีพียูกินะคะ มีแต่รอยยิ้ม แล้วก็ขอบคุณในการ support ของแฟนๆ ด้วย เห็นว่าเบื้องหน้านะคะ การไลฟ์เนี่ยหวานขนาดนี้แล้ว เบื้องหลังไลฟ์ค่ะก็หวานแล้วก็คลั่งรักหนักกว่าหน้ากล้องซะอีกนะคะ จากการที่มีทีมงานเบื้องหลังเนี่ยเขาเก็บโมเมนต์ถ่ายคลิปมาฝากแฟนๆทุกคนกัน เอาเป็นว่าโมเมนต์นี้นะคะจะน่ารักขนาดไหน เดี๋ยวเราตามไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
เนื้อครีมเนี่ยเป็นสีขาวๆเนี่ยเราเรียกว่าเนื้อ snow
อุ๊ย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 
เอาหยิบมือผิดนะฮะจริงๆมือนี้นะครับโอ้โหตายแล้วหยิบมือมาผิด อันนี้มือใครครับเนี่ย
เนี่ย พอเขาทาลงผิวแล้วเนี่ยมันจะซึม
ซีนี้ซื้อ
ใช่
นี่ แล้วเขาก็จะแตกตัวนะคะ แล้วมันก็
อันเนียนเนียนจริงเนียนจริง มือ
เนียนดีนะคะ เหมือนชะนีจริงนะคะ ใช้แล้วเหมือนชะนี
มือเนียนมาก
เอ๊ะ
นะครับนี่
ไม่โปใช่ไหมแม่ ไม่โปใช่ไหม
อาทายเขาหน่อยดิ นี่ต้องสลับกันทาบ้างนะ
ทาเองมันไม่ค่อยสะดวก
นี่โชว์ได้เนี่ยโชว์แล้วนะคะเนี่ย เออเอา
ไม่โดน โดนโดนโดน
อ้าวเหรอ
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
เอาสิเอา เธอว่าสูฉันดอกเอา แหมเขินเหรอคะคุณพี
ยังทันเหรอ
ไม่ทันแล้วเก็บ
อุ้ยน้องยูสวยมาก จริง
แถมแบบ
สวยทุกวัน
มุ้ยมุ้ยเขาชมกันตลอดเลยอ่ะ
ไปเลยก็หล่อดึงลงมา
มุ้งมิ้งกุ้งกิ้งอะไรกันเลยนะ
อุ้ยเบื้องหลัง
เบื้องหลัง
หนึ่งสองสาม
แต่ อุ้ย ฉันว่าของฉันเบื้องหลังฉันต้องได้ยอดเยอะกว่า
หัวไปแล้ว หัวพัง
พอได้เห็นโมเมนต์ความคลั่งรักของพี่พีพีกับน้องยูกิแล้วนะคะ แฟนๆเนี่ยก็เข้ามาแซวกันสนั่นเลยทีเดียว อย่างบางคนนะคะแซวไปถึงพี่พีพีว่าชายพีจะหยุดเขินกี่โมง เขินตลอดเลย พวกเธอก็น่ารักกันเกินไปแล้วค่ะ สวยหล่อทั้งคู่ บางก็แซวต่อนะคะว่าพีพีเขินตลอดเวลาเลย อาการจะเป็นปกติเมื่อไหร่คะ เอ็นดูคนเขินคลั่งรักน้อง แล้วก็อีกหลายๆ คอมเมนต์เลยล่ะค่ะที่เข้ามาชื่นชมในความน่ารักของคู่นี้